โตเกียว Big Sight ครับ Thank you so much. คุกกี้ชะตากรแบงค์ไมเยอร์นะครับ โอเคนะครับก็วันนี้วันที่ 3 พฤษภาคมนั่นเองครับก็หรือก็คือวันที่ 3 ที่เราอยู่ที่ญี่ปุ่นแล้วนั่นเองนะครับโดยในวันนี้ครับจะเป็นวันแรกนะครับของงาน Cardgame festival นะครับหรือที่เรารู้จักกันในนามของ Daivangasai นั่นเองนะครับ และแล้ว เราก็มาถึงสักทีนะครับกับโตเกียว Big Sight ครับ ก็คือเราอ่ะต้องเข้าทางนี้ใช่ไหมล่ะครับ อ่ะกล้องโอเคเขาเปิดให้เข้ากี่โมงนะพเนจร
น่าจะ8 โมงนะคะเขาเปิดให้คนแข่งเข้า
8 โมง ผมเพิ่งไปแวะเซเว่นมาครับซื้อปังเลมอนมากินนั่นเองนะครับนั่งกินรอนั่นเองครับจนกว่าจะเปิดนั่นเองครับเพราะว่าพวกพี่จี้กับคนอื่นๆยังไม่มาเลยนั่นเองครับเขามาประมาณ 7:30 เองครับเรามาก่อนหน้าเขาประมาณครึ่งชั่วโมงนั่นเองครับ มาถึงกี่โมงเนี่ยครับชาก้า
7 โมง
7 โมง
ง่วงมากวันนี้เล่นพรีเมียมไงใช้สมองเยอะ
โอ้โหใช้ชั่วโมงเยอะแข่งไต format ใช่ไหมครับไป ปฐมพงษ์ทำอะไรนะครับ
เล่นวีครับ
ขายแดกหมดแล้วเลยครับ
ทีมชาติกล้า ยืมเพื่อนรัวรัวรัว
เขียนวาด
เอ้ย format นี้ยังไม่เท่าไหร่
มันมี ใช่เหรอวะ
ไม่มันผ่านไปแล้วมันเป็นอดีต
อ๋อโอเค เอาบอสจากผมไปแล้วใช่ไหมครับ
เออเนี่ยอะไรวะมี
บอส
ฟอร์
เลจิ
เนี่ย
ควิกซิล10 ปีนะครับ
เออ
เพิ่งจับเด็ก
3 นาที
สาธิต
ยาวสุดๆเลยตอนไหนจะได้เข้าก็ไม่รู้เนี่ย
รอบที่แล้วยังซื้อของไม่หนำใจใช่ไหมครับ
คืออยากซื้อนะครับแต่เงินมันไม่ตามผมเลยอะ นี่มันซาก้อซอก้าเนี่ย
แล้วซอก็ออเดอร์บวกได้นะครับเพย์แมทเซิร์ฟไหนนะครับคุณลิเต้ สูงเกิน
เอาโซเกิลเหรอ
สูงเกิน อุ้ยเฮ้ย
389
4116เซนเซอร์ เอ้ยตอนนี้เราขึ้นมาแล้วนั่นเองนะครับและนี่ก็คือร้านข้าวครับ ส่วนนี้น้ำครับ ตั๋วเข้างานครับ แล้วก็ไปสั่งของนะครับเป็นไงบ้างพี่สกีคนเยอะไหม
ครั้งแรกที่โดนแดดญี่ปุ่นจังๆ
โอ้โหแต่ว่าวันนี้ก็ร้อนจริงครับไม่ค่อยมีลมครับไม่ค่อยมีลม โอเคครับตอนนี้ก็เข้ามาในงานแล้วครับเดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปเอาในส่วนของ door gift นั่นเองนะครับโอ้ทางนี้เหรอทางนี้อุ้ยโทษ บอลครับคิวยาวใช้ได้ใช่ไหมครับ
大丈夫ですか？
โอ้ thank you so much.
โอ้ thank you thank you so much อันนี้ก็จะเป็น door gift ที่เราได้มานั่นเองครับเนื่องจากผมซื้อตั๋วแบบตั๋วใหญ่มานะครับก็คือจะได้playmat พี่น้องกังฟูนั่นเองครับก็ได้มาแล้วนั่นเองครับส่วน door gift นะครับเนี่ยหลายคนน่าจะอยากเห็นนะครับก็คือเป็น Energy ต่อยหมัดกาบูนั่นเองนะครับก็เป็นฟอยล์เลยมีกรอบทองด้วยนะครับอันนี้ก็จะเป็น Guardian Shield นะครับเอาไว้เล่นใน format premium นะครับอันนี้คือพี่สกีหยิบมานะครับเพราะว่าหยิบ door gift ได้4ใบนะครับพี่สกีก็เลยหยิบของ Shadowverse มานั่นเองนะครับใบแรกนะครับก็จะเป็น Start Amulet นะครับก็คือตัวของ Wingal Brave นะครับแล้วก็ Lizard Soldier Conro นั่นเองครับเป็น promo แบบฟอยล์นั่นเองนะครับ Deck Shield มานะครับหรือก็คือกล่องใส่การ์ดนะครับซึ่งเราต้องไปประกอบเองนั่นเองนะครับโดยรวม door gift ค่อนข้างคุ้มค่าระดับหนึ่งเลยนั่นเองนะครับบอลครับ อันนี้คืออะไรครับ
อันนี้คือตั๋วไว้แลกของครับผมที่เป็นนิตยสารรอบนี้มันจะได้ตั๋วพิเศษครับผมแลกเพิ่มได้อีกเซตหนึ่ง
ดูเหมือนรอบนี้เขาจะทำแถวแยกเลยครับเพราะว่ารอบนี้คือคนเยอะมากจริงๆนั่นเองครับถือว่ารอบนี้คือเรามาดูของนะครับว่าเราตกหล่นอะไรบ้างนั่นเองนะครับเพราะว่ารอบวิ่งควายเนี่ยผมหยิบฉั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 บจริงๆเลยนั่นเองนะครับอาจจะเหลือบล็อกก็ได้เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าเรามีเหลืออะไรให้เราซื้อบ้างนั่นเองครับไม่รอช้าครับเราก็รีบไปซื้อของเลยนั่นเองครับก็เห็นได้ชัดเลยว่าของนะครับก็ยังมีเหลืออยู่เยอะพอสมควรนั่นเองนะครับแน่นอนครับว่าเป้าหมายรอบนี้คือสอย sleeve กับกล่องใส่การ์ดนะครับที่ไม่ได้ซื้อเมื่อวานนั่นเองนะครับ
じゃあこちらヴァンガードが4ボックスでお間違いないですね。
Thank you so much.
ありがとうございます。
ยังมีบล็อกเหลือนะครับโอ้โหสุดยอดจริงๆนั่นเองนะครับก็เดี๋ยวหลังจากนี้ครับเดี๋ยวผมกลับเข้างานไปเจอพี่สกีนะครับแล้วก็เดี๋ยวพาพี่สกีเดินเที่ยวนั่นเองครับผมกลับมาแล้วครับโอ้โห เริ่มมาว่า
เฮ้ยก้อน
ถลุงเกลือกันเลยเหรอ
มันเค็มมากเลยอะ
โอ้ชะตากรโจ้กี่ใบครับเนี่ย
14 ใบครับผม
4ใบ คือผมรู้สึกว่าเรามางานเนี้ยเหมือนเราได้เปิด SS01 ให้แต่1 carton แล้วครับ
ใช่ครับแต่เป็น carton ที่สูงมากมากเลยไม่มีอะไรการันตีทั้งนั้นนะ
เดี๋ยวผมว่าจะเปิดบล็อกที่ไปถอยมานั่นเองนะครับ4บล็อกเลยนะครับ
のでその次の5 回戦で4名以下になり想定です。
อุ้ย ซาเจส ซาเจสซาเจสครับซาเจสซาเจส
終わる想定です。
คิว อู้ได้ over เหลืองใบที่2นะครับ over แสงนะครับดีแล้วดีแล้ว ฟอน อุ้ยไฟไฮ นุ่มได้ไฟไฮแล้วเจ๋งเจ๋งเจ๋ง
ท็อป2โดนเกียร์ทิ้งทำไงอะจำไม่ได้แล้ว
ดอกฟอนอุ้ยสไปโนมาคิดนะครับโอ้โห เกลือนะครับ เฮ้ยอะไรครับโอ้
100ใบ
100ใบแต่ว่าใบ ที่101อยู่นี่ครับ
ก็คือประธาน bushiroad สุ่มได้
ใช่แล้วก็เอามา
จะสุ่มทำไมวะ
อันนี้นะครับจะเป็นโซนของ Shadowverse Collab กับ Vanguard นั่นเองนะครับ ก็อันนี้เป็น showcase เลยครับของการ์ดใน SD ทั้งหมดนั่นเองนะครับของทั้งฝั่ง Royal Paladin กับฝั่งของ Hero นั่นเองนะครับ บอกก่อนนะครับผม pre-order ไว้แล้วนั่นเองครับ ก็เดี๋ยวอาจจะรีวิวให้ท่านผู้ชมได้รับชมด้วยนั่นเองนะครับ บอกตามตรงเลยว่า showcase ของ Shadowverse Collab กับ Van นะครับ ออกแบบดีไซน์ได้ค่อนข้างสวยมาก ๆ เลยนั่นเองนะครับ แน่นอนครับว่างานนิทรรศการนะครับก็จัดบูธแสดงเกี่ยวกับตัว Character Design ต่าง ๆ ของภาค Device ด้วยนั่นเองนะครับ และรวมถึงกับ Key Animation ต่าง ๆ ด้วยนั่นเองนะครับ ไม่ใช่แค่นั้นนะครับ ก็ยังมีการโชว์จัดแสดงของ Cardgame ตัวอื่นของค่าย Bushiroad ด้วยอีกเช่นเดียวกันนั่นเองนะครับอ่ะดูเลยครับ ขนาด Buddyfight ภาษาไทยยังมีเลยนั่นเองนะครับ เรียกได้ว่าเฟี้ยวจริง ๆ ครับ โซนตรงนี้นะครับก็คือเป็นโซนวัดส่วนสูงนะครับของเรานะครับกับตัวละครในอนิเมะนะครับเท้ามันอยู่เหนือขึ้นมาประมาณ 5-6 เซนได้นั่นเองนะครับ คือเขา buff เพิ่มนั่นเองนะครับแม่ไอซูโอมันสูง165นะครับแต่ว่าผมก็สูง165เหมือนกันครับ
ตายแล้ว
ตายแล้ว แข่งกี่รอบเนี่ยแข่งไปกี่รอบ
สามรอบเออ
แพ้หนึ่งค่ะแพ้ของ โซก้า
แพ้หนึ่งเหมือนกัน เจอแต่แค่เมกา ที่เหลือฟาดเรียบ
แล้วดอกคิดได้อะไรครับ
อ๋อมิโคโตะ ฮิวอันนี้ได้อันนี้ได้จีเขียว
คริเต้
นี่ครับ heal trigger ที่ ซื้อเหล้าแถม ซื้อเหล้าใช่ไหมสาเก
ซื้อสาเกแถม โอ้ฮิวสุรา ว้าวส่วนนี้เหล้าเหมือนกัน
ใช่แต่เป็น ขวดแก้ว
โอ้ เหล้าชินโดอามาเนะนะครับโคตรเฟี้ยวโคตรเฟี้ยวเอาไม่ติดเลยเอาไม่ติด เลย กุดๆเลยพี่พนักงานเขาบอกว่าสนใจซื้อสาเกนะครับถ้าเกิดซื้อสาเกจะได้ฮิวสาเกเพิ่มอีกนั่นเองนะครับแต่ว่าผมกลับมาคิดดูอีกทีก็คือการแบกกลับเข้าประเทศนี่อาจจะลำบากนะครับก็เดี๋ยวค่อยดูกันอีกทีได้เองนะครับ
ต่อให้ไม่มีน้ำมันก็จ่ายครับตอนนี้ให้มันซื้อของแล้วแถมน้ำไม่เฉยอันเนี้ย
อ๋ออย่างนี้นี่เอง บอลครับน้ำมีรสอะไรบ้างนะครับ
มีลาซาเอลครับผมแล้วก็แบงไมแล้วก็ดิเอลอามอต้า
พี่เต้ น้ำเลซาเอลครับ
น้ำแบงไม้ครับ
ชนครับชนชน
ชนครับ
ชน
โอเค
อ่ะน้ำเลเอลน้ำเลียว
น้ำเดียวครับ
น้ำเลซาเอลนั่นเองนะครับซื้อมานะครับเดี๋ยวขอชิมแป๊บนึง ไอ้เหี้ยบูฮาวายไอ้สัส ไม่
ดูจากดาวอังคารก็รู้แล้วบูฮาวาย
โอ้ ไม่แย่ไม่แย่ส่วนที่รองแก้วนะครับเดี๋ยวดูพร้อมกันเลยก็ได้ครับ แล้วสุดท้ายครับก็คือคุกกี้ชะตากรสุดยอดนะครับที่เดี๋ยวผมจะกินมันนั่นเองนะครับแล้วก็ สุ่มนั่นเองนะครับชนทรดอนทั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 นโอ้ยโอ้เฮ้ยเอา วิรอดแล้วครับรอดแล้วครับโอเคครับตอนนี้ครับเราจะมากินคุกกี้ชะตากรแบงค์ไมเยอร์นะครับชะตากรสุญญานะครับดูซิว่ากินแล้วจะมี reaction อะไรนะครับ กินกันดีกว่านี่ครับ คุกกี้ก็ดูใช้ได้อยู่นะครับเดี๋ยวเรามากินกันเลยกันนะครับ
ない。それなら俺には何もない。
ทุกอย่างมันว่างเปล่าหมดครับ คุกกี้ก็แข็งที่ผายครับ เกล็ดน้ำตาลค่อนข้างหนามากๆครับโดยรวมก็ไม่แย่ไม่แย่ค่อนข้างโอเคครับค่อนข้างโอเคหลังจากกินคุกกี้รองท้องเสร็จครับผมก็แวะบูธ Powers นะครับเพื่อที่จะซื้อของชิ้นหนึ่งนะครับเพื่อมาขิงไอจูบิเกลนั่นเองนะครับโอ้ยเสียหลายบาทด้วยครับ น่าจะถังแตกครับเพื่อฮิวชินโดอามาเนะนั่นเองนะครับ ซื้อไปอวดจูนะครับเผื่อจูอยากได้เดี๋ยวผมเข้าไปซื้อให้มันอีกทีวันหลังนั่นเองนะครับ
ผมดูแล้วผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะผมกำลังจะกินนี่แหละ
ไข่นกกระทาพี่
มันคือไข่นกกระทา
ไข่นกกระทาญี่ปุ่นเหรอนี่นะมันจะมีสี่ก้อนกับราดครีมมาข้างบน
เป็นไงบ้างครับเชฟเอียน
มันคือดังกินโดนัท เคยกินไหมที่มันเป็นแบบพวงแบบเหมือนองุ่นอ่ะ
อ๋อ
กลมๆอ่ะ
พอนเดอริง
พอนเดอริง
พอนเดอริงใช่อันนี้เลย
พอนสเตอริง
อ๋อ texture ข้างในมีไส้ด้วยนี่
เข้ากับสีเสื้อนะครับธีมใช้ได้อยู่ รสชาติเหมือนกับไข่นกกระทาครับแต่ก็มีมันอยู่ข้างในครับเฟรนช์ฟรายนะครับบล็อกเป็น carton box 2นะครับใช่ป่ะพี่จี บล็อก1เลย อร่อยอยู่
ร้อนครับ ร้อนมาก
รสชาติเป็นไงบ้างครับพี่จีแน่นดี แน่นดี
เต็มคำ
หลังจากที่ถังแตกกับงานไดแวนกาไซนะครับบอลก็พาแนะนำร้านโซบะที่บอลแวะเป็นประจำนั่นเองนะครับบอกตามตรงว่าโอ้โหโซบะร้านนี้ครับอร่อยที่สุดในชีวิตผมเลยครับ
น้ำเทพมาก มันเป็นซารุโซบะที่อร่อยที่สุดที่เคยกินมา
หลังจากนั้นไม่รอช้าครับเรารีบนั่งรถไฟไปต่อที่อากิบะนั่นเองนะครับแล้วก็ไปแวะที่ตึกบิโตะนั่นเองนะครับโดยเราแวะไปที่ร้านกัสโต้นะครับเพื่อที่จะนั่งกินพาเฟ่พักร้อนก่อนนั่นเองนะครับ
อร่อยมากครับอร่อยมากหวานละมุนเลยครับ
แน่นอนว่าวันนี้ก็เหนื่อยพอสมควรเลยครับก็เลยตัดสินใจครับเข้าที่พักนะครับและเตรียมตัวออกเดินทางสำหรับงานไดวันกาไซวันที่2นั่นเองนะครับ
ทำไมคุณมาช้าครับเดี๋ยวคุณบอกไปเข้าห้องน้ำเนี่ย20 นาทีคุณเพิ่งเดินมาถึงเนี่ย
ไปแก้เคล็ดมา
แก้เคล็ดเลย
ไม่รู้เหมือนกัน
เดี๋ยวเผื่อใครงงนะว่าทำไมพวกเรามาต่อแถวกันอีกรอบนะครับไอ้เมื่อวานอ่ะผมโพสต์รูปบรรยากาศไว้ใช่ไหมครับในเพจผมอะแล้วไอ้จูบิเกลบอกว่าเฮ้ยได้คิวเหรอมึงไปเอาคิวให้กูดิแล้วเงื่อนไขการได้คิวครับก็คือซื้อให้ครบ 8,000 เยนนะครับคือไปซื้อพวกแบบกล่องสะสมการ์ดไอดอลอะไรพวกนี้แหละครับก็คือซื้อครบ 8,000 เยนก็จะได้คิวอามาเนะ4ใบเลยนั่นเองนะครับซึ่งผมซื้อมาแล้วแน่นอนว่าเดี๋ยวผมต้องไปหาให้จูเพิ่มนะครับแต่ว่าไอ้ต่อแถวปูดไปเนี่ยก็คือเผื่อซื้อบล็อกให้จูด้วยเองครับ DSS 01ครับเป็น ค่าของขวัญค่าเหนื่อยกันที่มันอยู่ในไลฟ์ผมมานั่นเองนะครับตัวไอ้ก้านี่ครับซื้อไม่ทันเมื่อวานครับ <laughs> ก็เลยมาต่อเป็นเพื่อนนั่นเองนะครับ
ได้เข้าแล้วครับ
กาชาปองกาชาปองๆขอเลขอะไร
ขอเลขดี หลักร้อยไม่เอาหลักพันละ
หุย ใกล้กัน
เขาหยิบใบล่างให้อยู่แล้ว
ใกล้กัน
ได้
โอ้โหเป็นไงกระชับปอง
ร้อน มาถึงตั้งแต่กี่โมงเนี่ย
9 โมง
โอ้โหพอกันแต่แดดแม่งร้อนจริงไหมแดดแม่ง มินนี่ครับ
อะไร
เสื้อในงานใช่ไหมครับ
ใช่ อันนี้ไซส์ XL ใหญ่หน่อยแต่ก็ใส่ดี
อีกครึ่งชั่วโมงอย่างเงี้ยได้เข้างานครับร้อน
ถ้ามันดูขัดๆนะร้อนมันใส่เสื้อกันหนาว
บ้านี่กันลมเสื้อกันลมกันหนาวได้เหมือนกัน ได้เข้างานแล้วครับลมหนาว
ร้อนจะเป็นลม
ลมหนาวลมหนาว
ไม่มีลมหนาวทั้งสิ้น
โอ้
กินอันนี้
แน่นอนครับว่าวันที่ 2 ของงาน Daivangasai นะครับผมก็ต่อแถวซื้อของอีกเช่นเคยนั่นเองครับโดยในรอบนี้ S01 จำกัดแค่1บล็อกนะครับแล้วก็ของต่างๆในงานนะครับก็น้อยลงมากๆเลยนั่นเองนะครับแต่ก็สอยบล็อกมาได้นะครับ
ถ้าเทียบกับเมื่อวานนะคือของอะหมดไปเยอะมากครับเนี่ยบล็อกล่าสุดก็คือจำกัดการซื้อแค่1บล็อกเท่านั้นนั่นเองครับไอจูขอบคุณซะ ขอบคุณกูซะที่ซื้อมาฝากมึง
นี่ครับจูบิเกลซื้อให้แล้วนั่นเองนะครับคิว1ใบครับ
ตอนนี้นะครับเราก็เดินมาอีกที่ฮอหนึ่งนั่นเองครับเพราะว่าฮอเนี่ยมันจะจัดบูธของ Shadowverse นั่นเองนะครับถึงแล้ว
แน่นอนครับว่าเราเดินมากันมาอีกที่ฮอหนึ่งครับบอกตามตรงเลยว่าฮอใหญ่มากๆเลยนั่นเองครับเพื่อที่จะมาซื้อสินค้านะครับ Shadowverse Collab กับ Van นะครับซึ่งเป็น Sleeve Line Exclusive ที่มีขายแค่เฉพาะในงานนี้เท่านั้นนั่นเองนะครับ
ล่าสุดซื้อไปแล้วนั่นเองครับ sleeve Exclusive นะครับของ Shadowverse Evo Collab Van นั่นเองนะครับรู้สึกว่าลายพวกนี้ครับในไทยไม่มีขายนะครับขายเฉพาะอีเวนต์นี้นั่นเองครับก็จะเป็น sleeve ที่1กล่องจะมี2ลายนั่นเองครับก็จะมีไอจีกับมาเจสครับ กับตก แล้วก็ไคกับ DN นะครับและสุดท้ายก็คือเรนนะครับกับ Phantom Buster Overlord นะครับซึ่งจะเป็นลายของระดับ UR นั่นเองนะครับอันนี้ผมซื้อเก็บไว้นั่นเองนะครับนานๆทีจะ collab กันทีนั่นเองครับก็ซื้อมาเพื่อเก็บสะสมนั่นเองครับก็ผลาญตามไปได้1จุดนะครับแต่โดยรวมก็อะไรที่จำเป็นต้องซื้อก็ซื้อครบหมดแล้วนั่นเองครับเหลือแค่คิวของไอจูอีก3ใบนั่นเองนะครับเมื่อกี้ผมถ่ายส่งให้จูไอจูบอกว่าอยากได้ครับก็เลยซื้อเพิ่มให้มันอีก2กล่องนั่นเองนะครับ
แน่นอนครับว่างานนี้ครับก็มีบูธสอนเล่นนะครับเกี่ยวกับการ์ด Shadowverse นะครับ collab กับ Van ด้วยนั่นเองนะครับเรียกได้ว่าเป็นการต้อนรับผู้เล่น Vanguard นะครับสู่ Cardgame อย่าง Shadowverse ด้วยไปในตัวนั่นเองนะครับ
สวัสดีครับชัน
สวัสดีครับ
ไปท่านมาแข่งกันแล้วเนี่ย
มาเดินเล่น
มาเดินเล่นไม่แข่งแล้ว
ดูอารมณ์ก่อนแล้วกัน
โอเคครับ
แน่นอนครับว่าพี่ชามานะครับมิตรรักแฟนเพลงก็มากันเต็มเลยนั่นเองนะครับแล้วก็ผมกับพี่ชานะครับก็รีบต่อแถวซื้อฮิวให้กับจูต่อนั่นเองนะครับ
Thank you so much.
Thank you so much.
จูได้ครบแล้วนะมึง
แน่นอนครับว่าหลังจากนี้นะครับก็เป็นการเยี่ยมชมงานอีกสักรอบหนึ่งนั่นเองนะครับแล้วก็รวมถึงการทำกิจกรรมตามบูธต่างๆนั่นเองนะครับ โอ้ thank you ลูมาซูชามอน thank you so much
ありがとうございます
ไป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 เขาให้อะไรมาวะพี่
อ๋อ
อ๋อกาโบ
ไม่อาคิเต้ไม่ใช่เหรอ
เออว่ะอาคิเต้โทษ
ตัดมาที่ฝั่งบูธงานแข่งแวนด้วยนั่นเองครับบอกตามตัวว่าโอ้โหคนแข่งกันเยอะมากเลยนั่นเองครับและตึงสุดๆเลยครับและแน่นอนครับว่าผมเองก็ถ่ายรูปของรางวัลนะครับรวมถึงกับถ้วยรางวัลนะครับมาให้ท่านผู้ชมดูเป็นขวัญตาด้วยนั่นเองนะครับรวมถึงกับรางวัล Nation Leader ด้วยนั่นเองนะครับ
ไงบ้างครับบอล
promo เอวาไม่ขึ้น3ตาติดครับ จบ
เอ้าสรุปเอาเอวาลงเหรอ
ใช่เอาเอวาลง
แพ้รวดเลยเหรอ
แพ้ผมแพ้2แล้วก็แพ้คู่รอบ3รอบแรกชนะรอบ2แพ้หมดรอบ3อ่ะเชยอนแพ้พี่จี้ชนะส่วนผมอ่ะโดน double loss เพราะเจอซอก้าแล้วคิดเป็นชั่วโมงเลย
อุ้ยตัวแทนประเทศ <laughs> คนรถเป็นไงบ้างครับทรงผมใหม่ด้วย
ทรงผมใหม่ก็ทรงผมเดิมครับไม่มีอะไรเปลี่ยน
เป็นไงบ้างครับผลงาน
ตอนนี้ทีม 2-1 นะรอบแรกจริงๆก็เรียกว่าชนะทิปแล้วกันพี่คอปเขานั่นเขาทำเอาไว้
ทำเอาครับทำเอากับซอก้าครับแต่ว่ามือเรานำกว่าแต่ว่าด้วยระบบก็เลยต้องเป็นแพ้คู่ไป
พอถ้าเกิดสกอร์ผมเองอะรอบแรกเจอเลซาเอลที่มันเป็น list แบบเน้นออกมาฆ่าสุญญะที่แบบแม่งกะจะแบบมาลีเอลจากหลังเดียวในตัวของใหม่นะที่เป็นเกียร์2รอบก็เลยแพ้ไปโดนยืน deck out ก็คือเล่นชิวๆเลยส่วนรอบ2เนี่ยเจอแบ็คไมล์ก็เริ่มก่อนแล้วก็ตีปกติรอบ3เมื่อกี้จาจีเวล PG ขึ้นมือเยอะเกินเลยแพ้
อันนี้ยังแข่งต่อใช่ไหมครับ
แข่งต่อครับแข่งต่อ
โอ้โหตรงนี้ครับตัวแทนประเทศไทยครับ
มาทีก็เอาให้สุดครับผม
แน่นอนครับว่างานนี้ผมก็เจอพี่คริสด้วยนั่นเองนะครับแน่นอนว่าเป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจของไทยเราแล้วกันนะครับที่ตัวแทนประเทศไทยนะครับได้มาแข่งที่ประเทศญี่ปุ่นนั่นเองนะครับ
ありがとうございます。ありがとうございます。
คืออะไร
そう。
โอ้
หลังจากที่เดินเล่นทั่วงานแล้วครับพวกเราตัดสินใจนะครับจ่ายเงิน500 เยนนะครับเพื่อเล่นมินิเกมนั่นเองนะครับ
มากากมากสีใช่ปะ
แน่นอนครับว่ารางวัลที่1จะได้ playmat ลายตามภาพเลยนั่นเองนะครับโคตรเฟี้ยว
เนี่ย
じゃあ手首を使わずに手のひらだけで持ち上げてください。はい、ありがとうございます。
แล้วมันนี่มันเอาติ๊กเกอร์วะเนี่ยแท่งนับพลังเว้ยเล่นเสร็จมันเขาหยิบหนึ่งกำมือแล้วกูหยิบมาเว้ยโอ้ได้เยอะอยู่
พี่สกีเล่นได้เลยครับโอ้บีเลยเหรอ
จบแล้วครับ
โอ้โหสุดยอดมากครับอันนี้แข่งอะไรครับเนี่ย
แข่ง free fight ได้ promo ครับผม
มาเปิดเลยไหม
เปิดเลยดีกว่า
อุ้ย ตีทอง เฮ้ยใช้ดิ
ใช้
โอ้ย
じゃあすいま
เชียงกัน ไอ้กระบู บ๊ายบาย นั่งพักก่อนเป็นไงบ้างเหนื่อยไหมพี่
เหนื่อย เรา ตื่นเช้าทุกวัน
หลังจากนี้ก็น่าจะไม่มีอะไรแล้วนั่นเองครับเพราะว่า mission ผมเคลียร์แล้วเก็บ sleeve collab อะไรพวกนี้ครบหมดแล้วเสียไปแบบโอ้โห หลายหมื่นดูครับก็เดี๋ยวผมนั่งพักไปหนึ่งครับแล้วเดี๋ยวออกจากงานไดวันกระไซแล้วนั่นเองนะครับก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่สนุกมากๆเลยครับก็ ขอจบ vlog เที่ยวญี่ปุ่น part ไดวันกระไซเพียงเท่านี้นั่นเองนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย